พี่กดเลย
พี่นายเดี๋ยวเขาไปเดอะมอลล์นะ
ใครหายไปคนนึงอ่ะ
ต้นไง
มาซัดเลยเดี๋ยวลีลาเฮียต้นไปเล่น66ก่อนนะต้น
ครับครับ
หาคนไม่ได้มั้งกูอะ
กูดูหนังโป๊อยู่
ขอ โทษ
กลุ่มไลน์นี่ไงแม่งส่งแต่หนังโป๊มาให้กูดูไอ้สัส
ใครไอ้ติ๊กเหรอ
นายจะเข้าไหมล่ะ
อ๋อไลน์โอ้ยไม่เอาพี่มัน กลุ่มนี่เลยผมแม่งมีเยอะกลุ่มมิดไนท์โคราชอะแบบหนังโป๊คลิปหลุดเด็ดๆใหม่ๆอะมีแม่งเอามาลงอะ คือแบบ คลิปที่แบบว่าหลุดมาแล้วแบบ ดังๆในโซเชียลอะแม่งมาเห็นก่อนใครเลยอะกลุ่มเนี้ย มันเป็นกลุ่มรถซิ่งโคราชไง ให้ผมเข้าหมุนเร็วนะ
โดนระเบิด
เอเข้าหน่อย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ห้องใหญ่ออกมา
ไว้หมุนตัวนึงหมุนตัวนึงหมุนตัวนึงขึ้นไปเอาหมุนดิพี่เล้ง ระวังหมุนลงมาเอาพี่นะ เยี่ยม หมุนตัวนึงนะครับ
ใช่อยู่ไหน
ไม่รู้ตายยัง
Bomb has been planted.
นั่นแหละนั่นแหละ
ตกใจเลย แม่งกำลังย่องมาเลย ผมไม่ได้เปิดเสียงแล้ว
Okay, let's go.
เอเร็วเด้อตามหน่อย
โอ้แต่เล้งออกมาไม่เกะกะเว้ย
ไปเลยไปเลยกะลีไป
แย่งเลยแย่งเลยแย่ง
แหมไม่ไปด้วย
ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
ไปไปไปเดี๋ยวดูหลังให้ไปเดี๋ยวขึ้นบ้านนะครับ
ใต้น้ำ
Bomb has been planted. Headshot.
โดนที่เลย
โอ้ยกี่หัวเนี่ย
โดนระเบิด
นึกว่าพลแล้ว
All right, let's move out.
ขอโทษอ่านคลิปไหม อ่านคลิปได้นะ
โอ้ย
แต่
เออ
มีว่ะมีตัวนึง โดนระเบิดตาย
ทางขึ้นนะ แรง
Double kill.
ตายเอตายวางนะครับ
เฮ้ยหมุนออก
ไปมา ไปมา
Bomb has been planted.
เฮ้ยไม่โดนหน้าเลย
ตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไอสัตว์เอ้ยยังซ่าเลย
หมด
ตัวอยู่ไหนวะ
แย่ครับ
ตัวเดียว
ใส่ตัวใส่เขา
60 ประมาณ60นี่แหละ
ต้าต้า
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
Triple kill.
เหี้ยเกือบโดนยิงฟรี
กูไม่อยากออกไปแลกกับแม่งเลยเฮีย
เอาเหรอ
ยัง
ไม่บอกล่ะเฮ้ เค
All right, let's move out.
เบิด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 
สามแยกโดนระเบิดแล้ว
เอาซอยก่อน อุ้ยแตกสวยปู เพื่อนเข้าเอแล้วครับเพื่อนเข้าเอแล้ว
โอ้ยหลังหลังหลัง
โอ้โหผมอยู่บี
ห้องใหญ่
เยี่ยม
ห้องใหญ่เพียบห้องใหญ่เพียบ
ใหญ่
วางบีวาง
ที่วางเอตัวหนึ่ง ไอปูรอเก็บสามแยกไปปูเดี๋ยวมันก็มาเพื่อนวางแล้ว
ดักสามแยกเลยดักสามแยกเลย
Bomb has been planted.
ไม่ต้องเปิดแล้วครับ
มาแล้ว
ลงมาตาย
อาร์มล่อหน่อยอาร์ม
เสี่ยวโดนลอยหลัง
เยี่ยม
ยิงเสี่ยว
เยี่ยมแบงค์มาแล้วแบงค์ซ้ายซ้ายแบงค์ซ้าย เยี่ยม
All right, let's move out.
เฮ้ย 1-3มัวเดินเล่นอยู่นะ
อัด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  เหี้ย เคห้องใหญ่ดัน
Headshot.
ที่วางตัวหนึ่งที่วางตัวหนึ่งที่วางตัวหนึ่ง ตาย
ต้องทำเชียอะไรแล้วแบงค์เราอย่างเดียว
เอ้ย
ใต้น้ำใต้น้ำ
ใต้น้ำ มันหมุนแล้วอ่ะ
ตัวท้ายอยู่ไหนวะ
วางก่อน
ห้องเล็กเปล่าเห็นแวบๆว่า
Red team win.
เยี่ยม